เวยแพรไปนมาพึกเมื่อปีที่แล้ววันที่สีก่กับดกรดาก็ที่รู้สึกที่เป็นนะนะตอนตีห้าตื่นมาตาก็าต้องเปิดร้านแล้วก็มันนั่งคือนั่งอยู่ไอ้โต๊ะเขาเรียกอะไรนะ่ะแต่ยังขึ้นนั่งเพิ่นอนตอนนี้มันลุกไม่ขึ้นหัวไม่งงหัวหนักเลยยกหัวไม่ขึ้นเอาไปหาหมอแล้วหมอก็วัดความดันเจาะเลือดก็รู้ว่าความเนื้ออ่อนแรงแล้วคุณหมอก็บอกว่า จะต้องบําบัดนะแล้วฉันถามบอกแล้วเมื่อไรจะายเขาบอกโรคเนี้ยไม่มียารักษาเ <Th an> นื้ออ่อนแรงอ่าแล้วฉันก็ถามเขาว่าแล้วฉันจะเดินได้ไหมละ่ะเขาบอกเดินไม่ได้หรอกต้องบําบัดอาจจะอ่าหกป,ปีจะแบบ,บแบบไหนนะาไม่ได้เดินสมบูรณ์นะเพราะว่าอย่างนี้ไม่ได้แข็งแรงเอเรากลับมาที่บา้านก็มันก็งุงนหะงิดไงบอกว่าเออคนที่เขาฆ่าฆ่าตัวตายก็คงจะอย่างนี้ไนงะ ไปไหนไม่ได้ดจิตใจอย่างนคิดอย่างนั้นเลยนะเพราเรายังไงเดินไม่ได้แนละ้วมันก็มันก็คนตายเนี่ยมาที่แฮตปี้มาถ่ายโทรมาหาคุณรัตนะให้คุณวรลเลยทินะเนะี่ยให้ส่งอาหารเสริมมาให้กินมากินอาหารเสริมจนเราตินมาได้ตั้งแป่วันที่แปดถึงวันที่สิบสามพอขึ้นโรงพยาบาลเธอก็ไม่ต้องเข้ารถมาใส่ถึงก็ไม่ต้องขึ้นรถสาเดินไปหาหมอตรวจได้เลยก็รู้สึกดีใจมากว่าเราเหมือนคนตายแล้วคน